กฎลับที่ถูกลืม เมื่อคุณรู้จักกฎนี้ คุณจะหยุดร้องขอ และจะเริ่มเปิดรับ โดย Robert Collier คุณเคยมีบางช่วงเวลาไหม ที่ปรารถนาบางสิ่งบางอย่างอย่างแรงกล้า แล้วไม่นานสิ่งนั้นก็ปรากฏขึ้นมาต่อหน้าคุณ ราวกับจักรวาลได้จัดเรียงทุกอย่าง เพื่อตอบสนองโดยที่ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องพยายามอะไรเลย คุณอาจเคยสงสัยว่า เหตุการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร มันเป็นแค่เรื่องบังเอิญ หรือว่ามีอะไรบางอย่างที่ทำงานอยู่เบื้องหลัง และหากว่ามีพลังบางอย่าง ที่สามารถเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงได้ เพียงแค่คุณคาดหวังอย่างถูกวิธี แล้วตอนนี้ คุณอยากรู้ไหมว่ามันคืออะไร และจะใช้มันได้อย่างไร โดยในคลิปนี้ เราจะมาพูดกันถึงกฎธรรมชาติที่แปลก และแทบจะถูกลืมเลือนไป กฎที่ไม่เคยถูกพูดถึงในโรงเรียน และไม่เคยปรากฏอยู่บนไทม์ไลน์ของใคร แต่หากคุณได้รู้จักกับมัน และที่สำคัญกว่านั้น หากคุณได้ฝึกฝนเพื่อนำไปใช้ ก็จะไม่มีสิ่งใดหรืออะไร ที่จะถูกปฏิเสธไปได้ และสิ่งสำคัญในตอนนี้ก็คือ การให้ความสนใจอย่างเต็มที่ ไม่ใช่ความสนใจแบบที่เกิดขึ้นระหว่างเลื่อนหน้าจอ หรือการทำหลายอย่างไปพร้อมๆกัน เป็นความสนใจอย่างแน่วแน่และจดจ่อ เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ยินต่อไปนี้ มีพลังที่จะเปลี่ยนวิธีการสร้างความเป็นจริง ให้ปรากฏขึ้นได้ในชีวิตของคุณ คุณจำได้ไหมว่า เคยมีช่วงเวลาใดในชีวิตบ้าง ซึ่งอาจจะในวัยเด็ก วัยรุ่น หรือแม้แต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา มีบางสิ่งซึ่งคุณต้องการอย่างแรงกล้า ไม่ใช่แค่ต้องการอย่างธรรมดา แต่คุณรู้สึกได้ถึงมัน รู้สึกลึกเข้าไปในจิตใจ และแล้วสิ่งนั้นก็ปรากฏขึ้นมาอย่างง่ายดาย เหมือนชีวิตได้จัดระเบียบของตัวเอง เพื่อที่จะมอบสิ่งนั้นมาให้ บางทีมันก็อาจเป็นของเล่น อาจเป็นโทรศัพท์จากใครบางคน หรืออาจเป็นหนึ่งในโอกาสครั้งสำคัญ เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง ที่มาถึงคุณอย่างไม่มีสัญญาณเตือนใดๆ โดยเมื่อคุณมองย้อนกลับไป คุณอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า ตอนนั้นคุณได้ทำอะไรลงไป รู้เพียงแค่ว่าคุณต้องการสิ่งนั้นอย่างลึกซึ้ง เชื่อมั่นในสิ่งนั้นอย่างบริสุทธิ์ใจ และไม่รู้ว่ายังไง มันก็ปรากฏขึ้นมา นี่คือกฎที่มีการเคลื่อนไหวอยู่จริง กฎที่เมื่อมีใครบางคน เผลอไปกระตุ้นใช้งานเข้าโดยไม่รู้ตัว ความเป็นจริงก็จำเป็นต้องตอบสนอง เพราะนั่นคือกฎพื้นฐานของจักรวาล มีผู้คนมากมายในโลกนี้ ที่ดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตได้อย่างง่ายดายโดยที่พวกเขาไม่รู้ตัว ทั้งโอกาส เหตุการณ์ แม้กระทั่งผู้คน โดยมักเข้าใจไปว่าเป็นแค่เรื่องของโชค แต่แท้ที่จริงแล้ว มันคือกฎเดียวกันข้อนี้ ที่เคลื่อนไหวอยู่อย่างเงียบงัน โดยเมื่อคุณได้รู้จักกับกฎนี้แล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องปล่อยให้โชคชะตา มาเป็นผู้กำหนดชีวิตอีกต่อไป ผู้บุกเบิกคนสำคัญคนหนึ่งในเรื่องนี้ คือ Robert Collier หนึ่งในผู้บุกเบิกแนวคิด เรื่องกฎแห่งการสมมุติ หรือ TheLawOfAssumption และการดลบันดาลความเป็นจริง หรือ Manifestation ผ่านการศึกษาอย่างลึกซึ้ง และประสบการณ์โดยตรงของเขา เขาได้ค้นพบความจริงทางจิตวิญญาณมากมาย แต่มีหนึ่งอย่างที่โดดเด่นเหนือสิ่งอื่นใด เป็นกฎที่ทรงพลังและลึกซึ้ง จนผู้คนส่วนใหญ่มองข้ามไป และเขาเรียกมันว่า กฎแห่งความคาดหวัง TheLawOfExpectancy ในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ คนส่วนใหญ่ยังเชื่อว่าความสำเร็จเกิดจากความพยายามอย่างหนักหน่วง จากการทำงานจากภายนอก หรือจากโชคล้วนๆ แต่คอนเลอร์มองเห็นสิ่งที่ลึกกว่านั้น เขาสังเกตได้ว่า ผู้ที่ประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง ล้วนมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน พวกเขาคาดหวังต่อความสำเร็จ ไม่ใช่ในแบบของความปรารถนา หรือความฝันอันไกลโพ้น แต่เป็นความมั่นใจอย่างเงียบๆที่ไม่อาจสั่นคลอน คือการสมมุติว่ามันเป็นจริงอยู่แล้ว สิ่งที่ให้พลังแก่ความปรารถนา ไม่ใช่แค่การอยาก แต่คือการคาดหวัง อย่างสงบ มั่นคง และแน่วแน่ คอนเลอร์ไม่ได้สอนให้ขอหรืออ้อนวอน แต่สอนให้ปรับแนวจากภายใน จินตนาการถึงสิ่งที่ต้องการอย่างชัดเจนและสม่ำเสมอ จนกระทั่งโลกภายนอกไม่อาจทำอะไรได้ นอกจากจะสะท้อนภาพนั้นกลับมา และนั่นคือกฎแห่งความคาดหวัง และต่อไปนี้ คือวิธีใช้งานกฎนี้ทีละขั้นตอน เพื่อให้มันไม่ใช่เป็นเพียงแค่แนวคิด แต่กลายเป็นวิถีการใช้ชีวิตของคุณในทุกวัน ขั้นตอนที่หนึ่ง สร้างภาพภายใน และสมมุติว่ามันได้เป็นจริงแล้ว ทุกสิ่งเริ่มต้นที่การจินตนาการ Robert Collier เชื่อว่า พลังทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นจากภายใน โดยเฉพาะในจินตนาการ เพราะจิตใจคือเวิร์กช็อปแห่งความเป็นจริง ก่อนที่สิ่งใดจะปรากฏในโลกภายนอก มันจะต้องถูกสร้างอย่างชัดเจนในโลกภายในก่อน โดยสิ่งที่ควรทำก็คือ ให้คุณนึกถึงสิ่งที่ปรารถนาที่สุดในตอนนี้ ไม่ใช่แค่เพียงนึกอย่างคร่าวๆ แต่ต้องชัดเจนอย่างเต็มที่ ระบุให้ได้ว่าอยู่ที่ไหน เห็นอะไร อยู่กับใคร และรู้สึกอย่างไร สร้างภาพในจิตใจให้มีชีวิตชีวา ให้เห็นภาพแห่งความสมบูรณ์ของสิ่งนั้น และนี่คือกุญแจดอกสำคัญ คือการสมมุติว่ามันเป็นของคุณอยู่แล้ว ไม่ใช่ในอนาคต ไม่ใช่แค่เป็นไปได้ แต่คือตอนนี้ เวลานี้ และคุณก็ไม่จำเป็นต้องบอกใคร ไม่ต้องอธิบายให้ใครฟัง เพราะว่ากระบวนการนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการโน้มน้าวใจผู้อื่น แต่เกี่ยวกับการโน้มน้าวจิตใต้สำนึกของตัวคุณเอง ให้คุณเก็บภาพนั้นเอาไว้ ให้ใช้ชีวิตอยู่ในภาพนั้น และที่สำคัญที่สุดก็คือ เริ่มคาดหวังว่าชีวิตจะลุกขึ้นมาตอบรับกับภาพนั้น เพราะเมื่อภาพในจิตใจชัดเจน และการสมมุติได้รับการยอมรับอย่างแท้จริง กฎนี้ก็จะถูกกระตุ้นในทันที ขั้นตอนที่สอง เปลี่ยนจากความอยากเป็นความคาดหวัง นี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่ติดขัดกัน การต้องการบางสิ่งอย่างแรงกล้า แต่ไม่เคยก้าวข้ามไปสู่การคาดหวัง ว่าจะได้รับสิ่งนั้นมาจริงๆ ความอยากบอกกับเราว่า ฉันหวังว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้น แต่ความคาดหวังนั้นบอกว่า มันเป็นของฉันอยู่แล้ว ฉันแค่กำลังปรับตัวให้สอดคล้องกับมัน คอนเลอร์อธิบายไว้อย่างชัดเจนว่า ความปรารถนาโดยไม่มีความคาดหวัง ก็เหมือนการปลูกเมล็ดพันธุ์พืชแล้วไม่รดน้ำ มันไม่มีวันที่จะได้เติบโต ไม่ใช่เพราะมันไม่มีศักยภาพ แต่เพราะไม่มีการสนับสนุนให้มันได้อย่างรากลึก การเปลี่ยนเข้าสู่ภาวะแห่งความคาดหวัง เกิดขึ้นได้ด้วยการปรับเปลี่ยนวิธีคิด วิธีพูด และวิธีที่คุณรู้สึก หยุดพูดว่า ขอให้ได้งานนี้ แล้วเริ่มพูดว่า งานนี้เป็นของฉัน ฉันแค่กำลังเตรียมตัวรับมัน หยุดภาวนาด้วยความสิ้นหวัง แล้วเริ่มคิดถึงมันด้วยความมั่นใจ ความคาดหวังนั้น คือความมั่นใจที่สงบนิ่ง ไม่ใช่คำประกาศด้วยเสียงอันดัง ไม่จำเป็นต้องกดดันหรือบังคับใดๆ เพราะมันคือการสมมุติไปว่า สิ่งที่ปรารถนานั้นกำลังเกิดขึ้นอยู่แล้ว และเมื่อคุณใช้ชีวิตจากภาวะเช่นนั้น โลกก็จะเริ่มตอบสนองแตกต่างออกไป ผู้คนจะรู้สึกถึงพลังนั้น โอกาสจะเคลื่อนเข้ามา ประตูที่เคยปิดตายจะเริ่มเปิดออก เพราะไม่ใช่การไล่ตามอีกต่อไป แต่มันเป็นการเปิดรับ ขั้นตอนที่สาม รักษาความสม่ำเสมอในพื้นที่ลับในใจ ตรงจุดนี้นี่เอง เป็นช่วงที่หลายคนเริ่มหลุดจากกระบวนการ แม้จะสร้างภาพในจิตใจได้แล้ว แม้จะเริ่มคาดหวังได้แล้ว แต่เมื่อชีวิตต้องเผชิญกับความล่าช้า หรือสิ่งไม่คาดฝันอื่นๆที่ตามมา ความสงสัยก็จะเริ่มก่อตัว และนั่นเองคือจุดที่กฎนี้เริ่มจะถูกขัดขวาง การสร้างความเป็นจริงนั้น ไม่ได้ล้มเหลวเพราะความอยากไม่มากพอ แต่มักล้มเหลวเพราะขาดความสม่ำเสมอในโลกภายใน คอลเลอร์เน้นย้ำถึงพลังของการทำซ้ำ ไม่ใช่แค่เพียงคำพูด แต่รวมถึงความรู้สึก การโฟกัส และบรรยากาศภายในจิตใจ เพราะว่าโลกภายนอกนั้น คือการสะท้อนออกมาจากสถานะภายใน และไม่ใช่แค่จากความคิดเพียงชั่ววูบ ไม่ใช่แค่การสร้างภาพเพียงครั้งเดียว แต่คือสถานะที่จิตใจ หวนกลับไปซ้ำแล้วซ้ำเล่าในทุกๆวัน การฝึกฝนที่เก็บเป็นความลับนั้น จึงมีประสิทธิภาพ และทรงพลังที่สุด เพราะเมื่อไม่มีใครมาจับตามอง คุณก็สามารถสร้างได้อย่างสงบเงียบ เมื่อไม่มีใครมาคอยสงสัย คุณก็สามารถจินตนาการได้อย่างอิสระ และเมื่อไม่มีใครมารบกวน คุณก็สามารถถือครองภาพนั้นได้อย่างบริสุทธิ์อยู่ในใจ ภารกิจสำคัญตรงจุดนี้ก็คือ ในทุกๆวัน แม้คุณมีเวลาเพียงแค่ห้านาที ให้คุณย้อนกลับไปหาภาพภายในนั้น รู้สึกถึงมัน คาดหวังมัน และไม่ใช่แค่ไปเยี่ยมมันเป็นครั้งคราวเท่านั้น แต่ต้องใช้ชีวิตร่วมกันกับมัน เพราะเมื่อความสม่ำเสมอผสานกับความคาดหวัง กฎนี้ก็ไม่สามารถจะปฏิเสธคุณได้ ขั้นตอนที่สี่ ปล่อยวางและยอมให้กฎทำงาน นี่คือขั้นตอนที่ดูจะขัดกับธรรมชาติมากที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อคุณมีความปรารถนาอย่างแรงกล้า ทว่าในขณะเดียวกันนั้น มันก็คือสิ่งที่แยกคน ที่สามารถสร้างความจริงได้ครั้งเดียว ให้ออกจากกลุ่มคน ที่สามารถสร้างความจริงได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างมั่นคง ความจริงแล้วก็คือ เมื่อภาพปลายทางถูกสร้างขึ้นแล้ว เมื่อความคาดหวังได้ฝังแน่นลงไปแล้ว และเมื่อได้ใช้ชีวิตอยู่ในสภาวะนั้น ทุกวันในพื้นที่ลับในใจของคุณ สิ่งที่ต้องทำต่อไปนั้นก็คือ การปล่อยวาง ไม่ใช่ในความหมายของการเลิกล้ม แต่ในความหมายของการถอยออกมา และยอมให้กฎแห่งความคาดหวังนี้ เริ่มเคลื่อนตัวไปอย่างเป็นระบบ Collier เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่า กฎนี้ไม่ต้องการการแทรกแซงของเรา สิ่งที่มันต้องการก็คือ ความไว้วางใจ การปล่อยวางไม่ใช่การเพิกเฉย แต่คือการพักใจ ให้อยู่ในความมั่นใจอย่างสงบนิ่ง เพราะพิมพ์เขียวได้ถูกร่างไว้แล้ว และบ้านทั้งหลังก็ถูกสร้างขึ้นแล้ว โดยในกระบวนการนี้ เราไม่ใช่ช่างก่อสร้าง แต่เราเป็นสถาปนิก ไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะไปขุดเมล็ดพันธุ์ขึ้นมา เพื่อดูว่ามันได้เติบโตแล้วหรือไม่ หน้าที่ของเราคือรดน้ำให้มัน รอคอยและไว้วางใจ นี่แหละคือสิ่งที่เรียกว่า การยอม ไม่ใช่การกังวลว่าเมื่อไหร่ หรืออย่างไร แต่คือการใช้ชีวิตราวกับว่า มันได้เกิดขึ้นแล้ว และปล่อยให้กฎแห่งความคาดหวัง รวมทุกองค์ประกอบเข้าด้วยกัน และนี่คือแนวทางการปฏิบัติ โดยเมื่อใดที่ความกลัวเริ่มก่อตัว ให้คุณกลับไปยังภาพภายในนั้นอีกครั้ง เมื่อใดที่ความสงสัยเริ่มตามมา ให้คุณกระซิบกับตัวเองว่า มันเป็นของฉันอยู่แล้ว จากนั้นก็ให้ปล่อยวาง และใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับความจริงนั้น เพราะเมื่อมาถึงจุดนี้ คุณจะไม่ได้อยู่ในสถานะของผู้ที่เพียงแค่หวัง แต่เป็นผู้ที่กำลังดำเนินชีวิตอยู่ ด้วยอำนาจทางจิตวิญญาณ ขั้นตอนที่ห้า จัดระเบียบตัวตน ให้สอดคล้องกับความเป็นจริงที่กำลังสร้าง นี่คือจุดที่ทุกอย่าง เริ่มจะเข้าที่เข้าทางอย่างสมบูรณ์ เพราะแม้จะสามารถจินตนาการได้ คาดหวังได้ และฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอในความลับได้ แต่ถ้าลึกๆแล้ว คุณยังคงยึดติดกับตัวตนเก่า กฎนี้จะไม่มีภาพที่ชัดเจนพอ ที่จะสะท้อนกลับมาให้เห็นเป็นความจริง แก่นแท้ของความจริงก็คือ คุณจะไม่ได้รับสิ่งที่คุณต้องการ แต่คุณจะได้รับสิ่งที่คุณเป็น Collier เน้นย้ำถึงท่าทีทางจิตใจ คือภายในที่เราถือไว้อยู่เป็นประจำ และท่าทีนั้นก็เกิดขึ้น จากภาพลักษณ์ของตัวคุณเอง ที่ฝังลึกอยู่ข้างใน คุณลองถามตัวเองให้ชัดเจนว่า ตอนนี้ฉันกำลังเป็นใครอยู่ ยังเป็นคนที่พยายามสร้างความเปลี่ยนแปลงอยู่หรือไม่ หรือเป็นคนที่มีสิ่งนั้นอยู่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งกำลังเฝ้าดูชิ้นส่วนต่างๆ กำลังร้อยเรียงเข้าด้วยกันอย่างสงบนิ่ง นี่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนความคิด แต่มันคือการเปลี่ยนตัวตน คุณต้องเป็นตัวตนในเวอร์ชั่นใหม่ ที่รับสิ่งที่ขอมาได้อย่างเป็นธรรมชาติ พูดแบบเขา เดินแบบเขา ตัดสินใจแบบเขา และรู้สึกในแบบที่เขารู้สึก เพราะเมื่ออัตลักษณ์สอดคล้องกับความปรารถนา กฎก็จะไม่มีการต่อต้าน แต่จะสะท้อนกลับมาให้ในทันที และเมื่อคุณถึงจุดนั้น จะไม่ใช่การไล่ตามการปรากฏอีกต่อไป แต่คือการใช้ชีวิตจากความเป็นจริงนั้น และโลกภายนอก ก็จะเริ่มตอบรับเสียงสะท้อน จากสิ่งที่ได้เกิดขึ้นแล้วภายในจิตใจ กฎแห่งความคาดหวังคือพลังเงียบ ที่สามารถแปรเปลี่ยนความปรารถนาให้กลายเป็นความจริง ไม่ใช่ผ่านความพยายามอันเหนื่อยล้า แต่ผ่านความชัดเจนภายใน ความมั่นใจที่ไม่สั่นคลอน พร้อมกับการดำรงอยู่ในตัวตนที่เชื่อมั่นว่า สิ่งนั้นได้เกิดขึ้นแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องร้องขอ ไม่ต้องรอพิสูจน์ และไม่ต้องเร่งรัดให้สิ่งใดเกิดขึ้น เพราะเมื่อจิตใจยอมรับตัวตนใหม่อย่างแท้จริง โลกภายนอกจะเริ่มสะท้อนความจริงเดียวกันนั้นกลับมา ไม่ใช่ด้วยความบังเอิญ แต่เพราะมันสอดคล้องกับกฎของจักรวาลอย่างสมบูรณ์แบบ แล้วถ้าหากคุณหยุดดิ้นรน หยุดวิ่งไล่สิ่งที่อยากได้ และเริ่มใช้ชีวิตจากจุดที่คุณรู้ว่า คุณมีมันอยู่แล้ว คำถามที่สำคัญก็คือ โลกภายนอกจะสะท้อนความเชื่อนั้นกลับมาหรือไม่ หากคุณไม่เพียงแค่ปรารถนา แต่คาดหวังถึงมันอย่างเงียบงัน วางใจในพลังที่เคลื่อนไหวอยู่เบื้องหลัง และเปลี่ยนภาพตัวเอง ให้เป็นคนที่สมควรได้รับสิ่งนั้นแล้วจริงๆ ชีวิตจะเริ่มจัดเรียงตัวเองใหม่ เพื่อมอบสิ่งนั้นให้คุณหรือเปล่า และถ้ากฎแห่งความคาดหวังนี้มีอยู่จริง และจักรวาลก็สนองตอบ ต่อพลังงานภายในอย่างไม่ผิดเพี้ยน ในวันนี้คุณลองถามตัวเองดูว่า คุณกำลังส่งพลังงานแบบไหนออกไป พลังงานของคนที่ยังรอ หรือว่าเป็นพลังงานของการเป็นคนที่ได้รับมันแล้ว หากคุณชอบเนื้อหา เพื่อการเติบโต และการพัฒนาทางจิตวิญญาณแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องนี้ มาร่วมเติบโตทางจิตวิญญาณไปด้วยกัน Mind Manifest สวัสดีครับ